สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตั้งค่านะครับสำหรับ หน้าจอนะครับ เราอยากจะปรับความลื่นของมันนะครับ เป็น หกสิบ เฮิรตซ์ เก้าสิบ เฮิรตซ์ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ก็ไปที่การตั้งค่านะครับ ตั้งค่าอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่าการแสดงผลและความสว่างนะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่าอัตรา refresh rate นะครับ เห็นไหมครับ กดอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมตั้งเป็น เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ บางคนงงนะครับว่ามัน อันนี้ผมตั้งเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วนะ นี่ เก้าสิบ นะ หกสิบ นะครับ มันแตกต่างกันยังไงใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ หกสิบ เฮิรตซ์นะครับ แต่ผมกดออกนะ แล้วเรามาเลื่อนดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นแบบ มันไม่ลื่นตาเท่าไหร่นะ เห็นไหมมันจะเป็นแบบมันไม่ค่อยลื่นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเป็น อ่า เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ดูนะ อันนี้เริ่ม smooth แล้วนะครับ เห็นไหมครับ มัน smooth นะครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนมาเป็น อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ เห็นไหมครับ มันจะลื่นนะครับ เห็นไหม มันจะลื่นนะครับ ลื่นกว่าเดิมนะครับ มันลื่นนะครับ ลื่นกว่าเดิมนะตรงนี้นะครับ การเปลี่ยนก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เข้าไปที่การแสดงผลและความสว่างนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงอัตรา refresh rate นะครับ แล้วก็เลือกเลยนะครับ หรือจะปรับเป็นอัตโนมัติก็ได้นะ โอเค แต่ผมจะแค่อาจจะปรับเป็นแค่ เก้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ แค่นี้พอนะ นี่ก็ลื่นพอแล้วนะครับ ถ้าปรับสูงกว่านี้มันรู้สึกว่ากินแบตไปไปพอสมควรนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย